ค่ะ เดี๋ยวมันจะมีก้นขยะค่ะ เนี่ยนะคะ เห็นไหมมันก็ก้นขยะเราไม่เอา แต่เราก็มีเครื่องกรองค่ะ แต่เกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรติดอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วควงเบามากครับ
คงเบาใช่ไหม
นี่ครับ
สวัสดีครับผมบ่าวรินทร์เกษตรลงมือทำครับวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมนะครับเรามาดูมาศึกษาเครื่องทำน้ำมันจากพลาสติกนะครับจะเป็นยังไงเรามารับชมมาทำความรู้จักกับคุณจีจี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ จีจี้นครปฐมนะคะศูนย์การเรียนรู้การนำเศษพลาสติก และถุงพลาสติกมาสกัดให้เป็นน้ำมันค่ะ
ครับรับความเป็นไปเป็นมายังไงเริ่มต้นยังไงถึงได้มาคิดค้นไอเดียที่ดีๆแบบนี้ครับ
คือที่บ้านอะเป็นร้านรับซื้อของเก่า เรามีเศษพลาสติกมีถุงพลาสติกเยอะค่ะ
อ๋อ
แล้วบวกกับว่าเราเคยบดย่อยพลาสติก เคยทำพลาสติกมาก่อน เคยส่งโรงหลอมโรงฉีดมาก่อนค่ะ และทีนี้เราได้ไปเปิดเจอจาก
ครับผม
YouTube ทีนี้เราก็เห็นว่าที่อื่นอ่ะเขามีการเอาพลาสติกไปทำน้ำมัน เราก็เห็นประโยชน์ตัวนี้ แล้วเราก็เลยสนใจแล้วไปศึกษามาค่ะ
เริ่มแรกเราทำเครื่องตัวนี้ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะ
ค่ะ เครื่องไพโรไลซิสค่ะ
ครับผมเริ่มแรกเราทำมาประสบความสำเร็จเลยไหม
แรกๆอ่ะเราก็ไปศึกษาจากที่อื่นมาแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย แต่ทีนี้ปุ๊บเราเอามาดัดแปลงเราเอามาประยุกต์แล้วมาทำเองอะค่ะ ก็เลยมาประสบความสำเร็จค่ะ
จนถึงทุกวันนี้เลยทุกวันนี้สำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ยังไม่สุดนะคะ
ยังไม่สุดยังต้องการอีก
ได้ค่ะต้องมีอีกค่ะ เราต้องมีพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าหนูจะไม่ได้ดูที่เฉพาะไทยอย่างเดียวนะ
ครับผม
หนูก็ยังไปศึกษาของต่างชาติของอเมริกาอย่างเงี้ย คือเขาก็จะมีแท่นกันหอกันอะไรเงี้ย เราก็เข้าไปดูไปศึกษาบ้างค่ะ เล็กน้อย
ครับผมแล้วความแตกต่างระหว่างเครื่องของเราและที่อื่นน่ะ มันมีความแตกต่างยังไงบ้างครับ
ของที่อื่นเขาจะเน้นเป็นให้ใส่พลาสติกรวมๆแล้วก็แจ้งว่าข้างล่างเบนซินข้างบนดีเซลชั้นข้างล่างดีเซลข้างบนเบนซินชั้นต่อไปน้ำมันก๊าซหรือว่าบางที่เขาก็ยังกลั่นยังเป็นน้ำมันดิบค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าการใส่รวมเนี้ยมันยังเป็นน้ำมันดิบอยู่ค่ะ แต่บางที่เขาอาจจะแยกได้ก็ได้ แต่ของหนูเนี่ยจะต่างจากที่อื่นเลย
ครับ
คืออยากทำเบนซินก็เราจะมีเราก็ทำเบนซินได้เลย อยากทำดีเซลก็ทำดีเซลได้เลยค่ะ เราจะมีตัวอย่างมีเชื้อมีพลาสติกบอกเลยค่ะว่า ตัวไหนคือเบนซินตัวไหนคือดีเซล แต่เบื้องต้นเนี่ยก็คือเราจะแจ้งให้คร่าวๆนะคะว่าพลาสติกตัวไหนสามารถนำมากลั่นน้ำมันได้บ้างโอเคค่ะจีจี้สอนได้
อืม
แต่ถ้าเกิดลึกกว่านี้ก็คือก็มาเรียนรู้กับเราค่ะ
เข้ามาศึกษาก่อนเนาะ
เราก็จะสอนอีกทีหนึ่งค่ะ
ถ้าซื้อเครื่องไป ก็สามารถ เรียนรู้เพิ่มเติมได้อีก
ถ้า ซื้อสินค้าของเราไปซื้อเครื่องเราไปเราจะสอนตั้งแต่จุดเตาจนได้น้ำมัน
อืม ครับ
เราจะมีตัวอย่างพลาสติก
ครับ
และถุงพลาสติกใส่ไปให้เลยค่ะว่าตัวไหนเบนซินตัวไหนดีเซลเราแตะไปให้เลยนะคะ
ไอ้แบบนี้เหรอครับที่มันจะสามารถออกมาเป็นน้ำมันได้
ใช่ค่ะ
คือเป็นขวดพลาสติกแบบนี้เราเอาไปอบไปหลอมจะเป็นน้ำมันออกมาให้เป็นใสๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ จากของแข็งก็จะกลายเป็นของเหลวค่ะใช่ค่ะ
อืม ทุกอย่างมันเป็นไปได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นไปได้แล้วก็เป็นเกิดขึ้นได้จริง
โครงการไพโรไลซิสเนี่ย
อืม
เริ่มมาจากในหลวงรัชกาลที่9ค่ะนำมา
ครับผม
ท่านนำมาแล้วก็มาให้ตอบโจทย์เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงมาช่วยเกี่ยวกับเกษตรกรแต่สมัยก่อนก็อาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นว่าเป็นน้ำมันเบนซินเลยดีเซลเลยคือเป็นน้ำมันดิบค่ะ
เป็นน้ำมันดิบ
ก็คือเป็นน้ำมันดิบที่สามารถคือกลั่นออกมาคือมันได้น้ำมันค่ะแต่ว่ามันยังเป็นน้ำมันดิบยังไม่ได้ตอบโจทย์ถึงขนาดนี้แต่หนูก็มาดัดแปลงมาทำให้มันดีที่สุดค่ะคือแบบว่าทำเพื่อประยุกต์อะให้มันดีมากขึ้นนะคะว่าพลาสติกตัวไหนทำเบนซินดีเซลเราก็มาเรียนมารู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพื้นฐานเลยก็มาจาก
อืม อืม
ในหลวงท่านค่ะ
ครับผมก็เรานำมาประยุกต์
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของพลาสติกในต่างจังหวัดตามชุมชนมันจะเป็นปัญหาเยอะเลยนะ
ใช่ขยะเยอะ
เป็นปัญหาอ่ะถ้าเราเอาไป เผาไฟใช่ไหม
ใช่
มลพิษหรือว่ากลิ่นเนี่ยมันจะทำ
ควันดำใช่ค่ะ
ทีนี้ก็เกิดการทะเลาะกัน
ใช่
แต่ถ้าเรามีเครื่องนี้ไปตั้งที่บ้านหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็ยังดี
ถ้าทิ้งไว้ ใช่ค่ะ ช่วยได้เยอะค่ะ
ช่วยได้เยอะเนาะ
เพราะว่าถ้าเราอบ
อืม
เราเผาด้วยไฟพอดีใช้แรงลมพอดีเราจะไม่มีควันออกมานะคะ
ครับผมอย่างพลาสติกตะกร้าหนึ่งเนี่ยของเราเนี่ย เราจะใช้เป็นกิโลใช่ไหมครับการ
ของหนูเนี่ยจะให้ชั่งไปเลยค่ะ
ก่อนจะเข้าตู้
สมมุติใช่เราเอากิโลมาตั้งเลยเอาพลาสติกหรือถุงพลาสติกหรือพวกนี้แหละ
อืม ครับผม
เข้าไปชั่งกิโลเลยค่ะ10กิโลเราจะต้องได้น้ำมัน10ลิตรค่ะเราใช้การคำนวณแบบนี้เลยนะคะนี่คือขวดเนี้ยมันแค่700 ml หรือ750นะสมมุติเรากัน7กิโลเราต้องได้ทั้งหมด10ขวดนะคะก็จะได้น้ำมัน7ลิตรเลยนะ
แบบนี้7 ลิตร
เราจะได้1ต่อ1เลยค่ะใช่
ก็คือเรามั่นใจว่าของเรา หลอมออกมาแล้ว
มั่นใจค่ะ
ได้1 ต่อ 1
เราทดลองมาหลายครั้งแล้วค่ะเครื่องเนี่ยพี่เห็นไหมของหนูอ่ะหน้า
อืม คือด้านหลังเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันหน้าทำไมมันถึงหน้าเล็กแล้วมันจะได้เท่านี้คือเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยมันเหล็กอ่ะมันจะมีอยู่2แบบไม่ทรงกลมก็ทรงเหลี่ยมนะคะ
อืม
มันจะมีหน้า5หน้า6แล้วแต่สูตรของแต่ละท่านค่ะของหนูทำหน้า4เองเราจะมีสูตรเขาเรียกอะไรอ่ะตัวทดมีการทำหอที่แตกต่างกันไป แต่ละที่แต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกันแต่ของเราก็จะมีพิเศษแต่ว่าก็อุบไว้เป็นความลับ
หนูทดลองใช่ค่ะเพราะว่าหนูทดลองแล้วว่ากลั่นออกมาแล้วเนี่ยมันได้1 ต่อ 1ค่ะ
คือแบบนี้เราเอาไปเติมใช้กับเครื่องยนต์การเกษตรได้เลย
ได้ค่ะ
รถไถนาเดินตาม
กลั่นออกมาเสร็จนะพี่กลั่นออกมาเสร็จแล้วพี่ทิ้งรอให้มันตกตะกอนแล้วพี่ก็ไปเข้าเครื่องกรองรินเฉพาะที่สะอาดสะอาดนะคะกรองให้เกลี้ยงไปใส่เครื่องคูโบต้าเครื่องสูบน้ำเครื่องตัดไม้ได้เลยค่ะโดยที่ไม่ต้องผสมนะแต่ของเราก็มีข้อดีเหมือนกันผลพลอยได้อย่างหนึ่งคือถ้าเราอยากไปใส่รถที่มีหัวฉีดคืออยากใส่รถกระบะรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์เงี้ยเอาไว้ใช้งานของเราเองนะคะ
อืม อ๋อ
ก็คือ เราซื้อน้ำมันท้องตลาดของเขา1 ลิตรของเรา1 ลิตรผสมกันค่ะแล้วก็ เอาไปใส่ได้เหมือนกันค่ะใช้ได้เหมือนกันแต่เราควรกรองก่อน
อย่างที่เราทดลองกันให้เห็นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่า ผมก็ลองไปนั่งกับรถคุณจีแล้วเนาะว่า
ใช่ค่ะ
อุ๊ยแต่ว่าขับมันขับนิ่มนะไม่มีสะดุด
นิ่มค่ะสะดุดไม่มีสะดุดเลยค่ะเพราะว่าเราอะขับมานานแล้วเราทำมานานแล้วค่ะเราใส่มานานแล้ว
อ่า อืม และที่สำคัญถ้าน้ำมันมันเข้ากันไม่ได้กับเครื่องยนต์จริงๆเขาจะมีอาการสะดุดแล้วก็ กลิ่นหรือควัน
สะดุดแล้วก็จะมีควันขาวขึ้นมาหรือควันดำขึ้นมาแต่ของเราไม่มีค่ะ
ท่อไอเสียจะดำควันขาวควันดำ อืม แต่ว่านิ่งเครื่องนิ่ง
ขับได้ปกติค่ะ เราแค่ควรกรองให้สะอาด
ครับถ้าเราจะใส่ระบบหัวฉีดเราก็ต้องกรองมีเครื่องกรองเนาะ
ใช่ แล้วเราอยากให้น้ำมันเราออกมาสวยใส พลาสติกก็ควรสะอาดด้วยเช่นกันค่ะไม่ใช่ว่าสกปรกเลอะเทอะก็มาแต่ไม่ใช่ว่าพลาสติกทุกตัวจะกลั่นได้นะคะ OPP PVC ABS เขาเรียกอะไรอะ ถุงก็ขนมก๊อบแก๊บอะไรประมาณนี้ค่ะ กลั่นไม่ได้นะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าจะกลั่นได้ทุกตัวค่ะ
อย่างพวกแก้วน้ำขวดนมอย่างนี้เรากินแล้วเก็บมาใช้ได้เลย
อันเนี้ย กลั่นได้ค่ะได้เราจะมีสูตรเราจะมีบอกแต่ให้หมดค่ะเราจะใส่ถังไปให้ทุกท่านที่มาเรียนรู้กับเราค่ะว่านี่คือเบนซินนี่คือดีเซลจะได้กลั่นได้โดยที่
อืม
ไม่ต้องงงคือแบบว่าเราเลือกได้เลยไง
เราคัดแยกไว้เลย
ว่าพี่อยากทำเบนซินเราก็เอาพลาสติกของเบนซินไปกลั่น
อืม
ไม่ว่าจะออกล่างออกบนมันก็คือเบนซินนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เอาแล้วพูดมาถึงตรงนี้พูดถึงเรื่องถังของเราชุดหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายสำหรับท่านใดที่อยากเอาไปนำไปที่หมู่บ้านหรือรวมกลุ่มกันมาซื้อเนี่ย ชุดหนึ่งเท่าไหร่ครับชุดเล็ก
อยู่ที่ประมาณ 17,000 บาทค่ะ
17,000 บาทสามารถไปกันให้เป็นน้ำมันได้เลย
ได้เลยค่ะ สมมติว่างบน้อยพี่อยากกลั่นทั้งเบนซินและดีเซล
อืม อืม
เหมือนรอบเนี้ยพี่เอาพลาสติกใส่ลงไป30 กิโลกลั่นออกมาเป็นน้ำมันเบนซินแล้วกลั่นแล้วมันไม่มีอะไรเหลือนะคะพลาสติกมันละลายเป็นน้ำมันหมดค่ะก็รอบต่อไปเราก็กลั่นดีเซลต่อได้เลยค่ะ
ครับ ต้องล้างถังไหม
ไม่ต้องล้างค่ะกลั่นออกมาแล้วก็หมดแล้วค่ะ
เขาไม่มีขี้เถ้าไม่มีเขม่าเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะยกเว้นขี้ดินที่มันติดตามพลาสติกเล็กๆน้อยๆค่ะ
อ๋อ อันนี้คือสุดยอด
ถ้ามันเยอะจริงๆเราก็ขูดออกแค่นั้นค่ะไม่มีอะไรค่ะไม่มีขยะค่ะ
ครับผม เอาเราก็จะนำเสนอชุดเล็กประมาณ17,000 บาท
ใช่ค่ะ
เข้ามารับเองก็อาจจะมี
คะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นพระเป็นวัดอย่างเงี้ย
ส่วน่ลด อืม อืม
เป็นหน่วยงานอย่างเงี้ย เราก็มีส่วนลดให้ค่ะ
ส่วนลดให้อยู่แล้ว
เราก็ช่วยค่ะ
หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเรามีเครื่องเราซื้อเครื่องไปแล้วเราจะไปตั้งใจผลิตน้ำมันขายอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าเราซื้อเครื่องเราไปผลิตน้ำมันขายเหรอคะ
ครับ
ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่หรอกค่ะแต่เพราะว่า ถ้าผลิตน้ำมันขายเนี่ยเราควรจะไปจดและเสียภาษีให้กับรัฐได้ค่ะแต่
มันจะมีรายละเอียดกับทางรัฐอีกเยอะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่ถ้าเราเนี่ยอันที่หนูทำออกมาเนี่ยในราคาที่ถูกเนี่ยคืออยากให้ประชาชนหรือว่าเกษตรกรได้ใช้ของถูกแล้วก็ได้เอามา reuse มาช่วยประหยัดจากเกี่ยวกับครัวเรือนเกี่ยวกับไอเนี้ยค่ะเอาไว้ใช้เกี่ยวกับเกษตรกรมากกว่าค่ะ
อืม ทำเองใช้เอง
ทำเองใช้เองใช่ค่ะเราประหยัดต้นทุนไปกว่ากันเยอะเพราะว่า ขยะเนี่ย มันก็ยังเอามาสร้างประโยชน์ได้ดีกว่าเราไปทิ้งเฉยๆนะคะ
มันเยอะมากพวกถุงก๊อบแก๊บถุงหิ้วเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับ
ใช่ทิ้งไว้เนี่ย 30-40 ปีนี่ยังอยู่เลยค่ะ
ไม่ย่อยสลายนะใช่ไหมแต่ถ้าเรามาเอามาเข้าเครื่องแบบนี้มันก็จะมีประโยชน์
โอ้ 1 กิโลได้1 ลิตรแต่พี่มันคือความภูมิใจของประเทศไทยนะคะที่
ครับ
เราสามารถคิดค้นได้ว่า เอาพลาสติกเอาถุงพลาสติกที่เนี่ยเหลือใช้ถ้าเป็นทั่วไปก็คงไปทิ้งถังขยะเราเก็บเอามากัน1 กิโลเราได้1 ลิตรนี่คือสุดยอดแล้วค่ะ
หนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคนเราเนี่ยแต่ละครอบครัวเนี่ยไปซื้อของต้องมีถุงมา
ใช่ค่ะ
อย่างบ้านผมซื้อ
ถุงแกงถุงหูหิ้ว
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยได้ถุงเยอะมากเลยนะส่วนมากก็เผาทิ้งทำลายทิ้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเกิดมลพิษมลภาวะต่อ ส่งผลกระทบต่อระบบเพื่อนบ้านต่างๆ
ใช่ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเรานำมาเข้าเครื่องอย่างนี้ ผมถือว่าเราจะได้ประโยชน์หนึ่งคือเราได้น้ำมัน่
ใช
สองเราคือได้มิตรภาพด้วยนะ
และอีกอย่างหนึ่ง ใช่เราเหมือนเราได้บุญด้วยนะคะเพราะบางทีแบบว่าวัดพวกแบบว่าข้าราชการหรืออะไรเนี่ยไปสอนหน่วยงานสอนแบบบางทีอ่ะพวกที่อยู่ภูเขายากไร้อย่างเงี้ยตัวเนี้ยเครื่องตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้ไดพัด
ครับ อืม
ไฟอย่างเดียวนะสามารถแปลงเป็นแบตเตอรี่ก็ได้นะคะคีบแล้วใช้ในป่าในดงได้สำหรับที่ไม่มีไฟใช้อย่างเงี้ย
อืม ครับ
เอาไปให้แบบภูเขาอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะพวกที่อยู่ในชุมชนที่ห่างไกลความเจริญเงี้ยช่วยได้เยอะใส่เครื่องอะไรนะเครื่องติดไฟเครื่องตัด
เครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟเครื่องใช่ค่ะเครื่องสูบน้ำเครื่องตัดไม้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยได้ค่ะ
ครับ คุณจี้เนาะทำเครื่องอบน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ของหนูเพิ่งจะทำได้ประมาณปีกว่าๆเองค่ะเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มคิดค้นเพิ่งจะ ได้มาทำตัวนี้ค่ะ
ครับผมยอดขายนี้ตอนนี้ประมาณถึง 1,000 เครื่องไหมครับ1 ปี
ไม่ถึงค่ะเรื่อยๆค่ะ
ไม่ถึง แต่อนาคตอาจจะเกิน
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแล้วแต่ทุกท่านจะสนับสนุน
<laughs> ก็ถ้าสนใจเนาะทุกท่านผู้ชมสำหรับ แฟนคลับบ่าวรินเกษตรลงมือทำก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทาง
<laughs> ก็คือ ได้ค่ะ
ไหนบ้างครับ
โทรศัพท์ก็เป็นศูนย์
ด้านหลังได้เลย
ด้านหลังค่ะ 080-580-3638 ค่ะ
ครับ
ถ้า Facebook ก็เป็นจีจี้จีจี้นะจ๊ะค่ะ
จีจี้นะจ๊ะสุดท้ายนี้ ให้จีจี้
อยากสนับสนุนให้ทุกท่านได้ลองเปิดใจ แล้วก็ตัวนี้มันช่วยลดต้นทุนลดหลายๆอย่างได้เยอะดีกว่าเราเอาถุงพลาสติกเอาขยะไปทิ้งอีกค่ะเราเก็บมากัน
ครับ
และเอามาทำน้ำมันเอาไว้ใช้เองค่ะ เราสามารถผลิตน้ำมันได้ใช้ได้เองนี่คือมันคุ้มค่าแล้วค่ะแค่นี้ค่ะไม่จำเป็นต้องขายเลยค่ะเอาไว้ใช้เองก็คุ้มแล้วค่ะ
ใช้ในบ้านใช้ในครัวเรือน
ใช่คุ้มมากๆแล้วค่ะ
โอเคครับสุดท้ายนี่ต้องขอขอบคุณคุณจีจี้จากนครปฐมนะครับที่มาให้ความรู้มาถ่ายทอดความรู้กับท่านผู้ชมและกับตัวของบ่าวรินทร์เกษตรลงมือทำด้วยถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ